งานกิจการพลเรือนและงานจิตอาสาขอเสนอผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งานกิจการพลเรือน การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อหน่วยโดยให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อหน่วยจำนวน สามสิบสาม ครั้ง
แม้เราเกิด
ภาพลักษณ์ด้านลบที่มีผลกระทบต่อหน่วยไม่มีค่ะ
แตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี
การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อหน่วยโดยให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่มีดังนี้ค่ะ
รวมกายใจเมตตาช่วยเหลือน้องพี่ ความปราณีล้วนมีไม่เคยจืดจาง เพราะเราเกิดมาก่อความดีทุกคน คอยเตือนตนฝึกใจไม่เดินหลงทางบรรเทาภัยไกลๆอดทนทุกอย่าง เดินตามทางของคนสู้จนสุดแรง ทำความดีกันด้วยหัวใจ
การประชุมติดตามการปฏิบัติงานชุมชนสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช
รวม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พลังกันอย่างเข้มแข็ง
มีดังนี้ค่ะ
ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทานเสียสละ ประโยชน์ส่วนตนทุกคน ดังบรรพชน
งานจิตอาสา
สร้างไทยให้เราสำราญ
ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช
คือแรงใจ ก้าวเดินต่อไปแสนนาน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ค่ะ
เอาแรงงาน
จิตอาสาพัฒนาจำนวนสี่สิบสี่ครั้งประกอบด้วยจราจร
ทดแทนบุญคุณแผ่นดิน
เจ็ด ครั้งพัฒนาอื่นๆ สามสิบเจ็ด ครั้ง และจิตอาสาภัยพิบัติจำนวน เก้า ครั้งค่ะ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีจำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยหกสิบหก ราย ประกอบด้วยข้าราชการตำรวจจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ นาย ข้าราชการอื่นๆจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย และประชาชนจิตอาสาจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รายค่ะ จิตอาสาพัฒนามีดังนี้ค่ะ
รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทานแม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี รวมกายใจเมตตาช่วยเหลือน้องพี่ ความปราณีล้วนมีไม่เคยจืดจาง เพราะเราเกิดมาก่อความดีทุกคน คอยเตือนตนฝึกใจไม่เดินหลงทาง บรรเทาภัยไกลๆอดทนทุกอย่าง เดินตาม ทางของคนสู้จนสุดแรง ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทานเสียสละ ประโยชน์ส่วนตนทุกคน ดังบรรพชน
จิตอาสาพัฒนาบ้านปันสุขหลังที่หนึ่งถึงหลังที่สี่มีดังนี้ค่ะ
ก้าวเดินต่อไปแสนนานเอาแรงงานทดแทนบุญคุณแผ่นดิน
จิตอาสาภัยพิบัติมีดังนี้ค่ะ
ทำความดีกันด้วยหัวใจ
จบการนำเสนอค่ะ
เรา